สียงโวยวายอีหยังคะข้างนอก เสียงดังดัง
มีเกลือแล้ววะมื้อนี้ ขนาดเฮากับแพทย์จะพาตีน เอื้อยเฮาน่ะได้ แหละคือพาตีนกูนะว่า เขาจักหาเขาจักคอนจะเป็นทุกข์เขาว่า เบิ่งได้เว้ากับเฮา
ของเพิ่นนั่งกับเงินกับคำ
สาธุเฮาว่ามันหลั่งมาเทมา
มันจะคั่ง มันจะมี มันจะรวย มัน
โกรธเอามันก็หาพิษใจผัวเฮาเลยเนาะ เสาเลื่อยมาไว้เท่าไรต้น
บ่แม่นสิของพ่อของแม่ของมึงของมั่งของหากับผัวกับเมียกับพิษใจผัวกับแม่นของเขาแหละ
อ้าว
หาแล้ว
แม่น้องบ่เสียภาษีนาแล่นย่นหนึ่งย่นอย่างเฮาเมือมื้อเช้านี่แล่นตึกสึ่งมา เงินค่าภาษีนาบ่สู้แท้ๆ ตัวเองเฮ็ดนาน่ะ มึงไง
ไผเฮ็ดกับผู้นั้นละเสียเนาะสู
ว่าเฮาน่ะได้ข้าวหลาย ได้ข้าวหลายก็เฮาเฮ็ดนาผู้อื่นเฮาอะ
นาไผเฮาก็เฮ็ดเอา
เนาะเฮาอะ
สิถ่ายมึงเผาลูกมึง
พูดว่าลูก
เผาลูก
เฮ็ดเวียกคัก โอ้ย จะแม่นชะโพดโพ
มึงไปก็บ่เอาเงินให้มัน ไว้ให้มันใช้
เงิน 300,000 เงิน 500 เอื้อยผากมาให้อีก 500 30,000 ไปเฮ็ดหยัง ห้ามึง เงิน 1,500 กับ 300,000 มื้อหนึ่ง
ก็บ่ได้เครียดมันดอก ได้ยินอยู่ แต่ก็ว่า โอ๊ย แม่มันเป็นนำแม่มันละ แม่มันไปละ บ่เอาเงินไว้ให้มัน
ให้เงิน 300,000 ลงมายามแลงน่ะนะ กับอีก 500 แล้วให้มันกุ้ม แม่ว่าอาทิตย์นี้นะ เอื้อยก็ผากมาให้อีก 500 ยันบ่กุ้ม สามมื้อตับแม่ ห่านเบิดอีก 10 สอบ คันแม่นว่ากุญแจเหล้าอยู่นำมันน่ะ มันเอาไปเฮ็ดเรียบร้อย โอ้ แม่บักตัวน้อยแล้ว
บัดข้าวได้สักข้าว ทันได้ขายบ่ ทันได้ขาย ทันได้ขายจักเทื่อ
ยัง
ใครอยู่มัน ให้มันมี มันก็ยังมี
ไปแล้ว แม่พายส่งไปภาคใต้แล้ว
ส่งไปทำงาน
ส่งลงเฮ็ดงานอยู่ภาคใต้
เฮ็ดงานนำภาคใต้ ปากเซ เฮ็ดทุเรียน
อยู่ไทยบ่ ไปไทยบ่เดี๋ยวนี้
อยู่ไทยพุ้นแล้ว อยู่ระยองพุ้น บ่อนตัวเองอยู่พุ้น
เออ ไทยอยู่
ไปแล้ว
มันมีบัตรบ่
มีมาเฮ็ดบัตรนั่นแล้ว แม่โทรมาเฮ็ดบัตรนี่แล้ว นี่ 2 อาทิตย์นี่บัตรออกแล้วก็จะมาให้ไปนี่ ว่าซั่นก็บ่ได้มาแล้ว ตะกี้มันก็อยู่โคราชพุ้น
กุ้มมันก็สาธุ
พอนี่มาแต่บ้านผัวแล้วก็เลยไปบ่เดี๋ยวนี้ ก็เลยส่งมันไป
ไปมา
ไปจักมื้อไปบ้านผัว
ไปบ้านผัวน่ะ 2 เดือนแล้วนี่
ไปเฮ็ดหยังจังว่าส่ง
เก็บไปเลื่อยไม้เฮ้ย
ว่าอยู่คือบ่เห็นไปไสไปไส
มันก็ลงมาเมื่อวานนี่ ลงมาแล้วก็มื้อนี้ก็มาใส่น้ำถั่วดินแล้วก็สิเมือนี่ ไปเสียภาษีนานี่ ว่าพวกมันหาได้ก็หาเอา เดือน 6 จังลงมา หาว่าบ่มีแนวเฮ็ด หมูเห็ดเป็ดไก่ก็จ้างละบ่าวใบ
คือไปได้ไม้มาขายบ่เฮ้อ
ไม้เขารับจ้างเฮ้ย เขาจ้างเป็นแมตร เขาไม้ใหญ่ ไม้ยางใหญ่ต้นหนึ่งก็เป็น 100 เซนพู้น
ก็ได้เงิน
ถ้าเขาจ้างแพงกว่าบ้านเฮา แมตรละ 20,000 ตกเส้นหนึ่งน่ะแสนปลายเลย ได้อยู่มื้อละ 3 ล้านปลาย
ก็ได้ส่ำนั้นแล้ว หาเงินบ้านเฮามันสิได้
ได้มื้อละ 5-6 พันที่ว่าเฉลี่ยแล้วเนาะ
แม่น ได้ 5,000 กว่าบาท ไล่ค่าน้ำเมือกน้ำมันออกแล้วหั่นนะเฮ้ย ก็ยังขายกว่าบ้านเฮาแม่นบ่
บ้านเฮาสิมีอีหยัง
นี่ก็โทรนำอยู่นะ ลูกค้านะว่ามาทอด มาทอดอยู่นี่นะ มีหยังเฮาก็ไปเลื่อย เฮาไปเฮ็ดเบิดไม้นะ บ้านเขาเพิ่นบ่มีเลื่อยไต่คอน งำไต่คอนมันง่าย อยู่ดง ไปตามไม้ตามดงแหละ
ฉันสิเลือกเลื่อยแล้ว
บ้านผัวไปรอบนี้บ่ได้เห็นผีปอบผีโพงบ่
ก็คือเก่าแล้วไอ้ผีปอบนั่นมันก็คือเก่ามันนั่นแหล้ว ของบ้านผีปอบเนาะ บ้านเขา
ผีหลาย โอ้ย ตอนมันมาอยู่ใหม่ๆ มันเล่าให้ฟังนะ เฮายังย้าน
มันดงน้อยหัวคำ เขาเจ้าเล่นของ เขาเจ้าเลี้ยงของ ทางบ้านตามาเอาภาคสิภาคหลัก 35 มันหัวกัน
โอ้ย ตายเลยเนาะ
ใครอยู่คำบ่กวนบ้านคน
บ่ได้ บ่กวนไผได้แม่เอ้ย เขาก็อยู่ของเขา
เขาก็หากินของเขาเนาะ ส่วน
ไปเลื่อยไม้นี่ต้นใดใหญ่นี่บ่มีหัวต้นใดสิบ่มีหว่าน อันที่บ้านเฮาเห็นแสงอยู่สูงๆ อ่ะ หว่านผีโพง เขาไปป้อนอันนั้นมันอันนั้นมันเป็นง่ามขึ้นมา หัวช่องพญาอยู่ บักต้นไม้ใหญ่น่ะได้ เฮาไปบักนี่ได้
เขาไปป้อน
เขาไปป้อนไว้มันออกแสง เขาเล่นของเด้
พวกเขาไปถิ่มบ่หว่านที่เขาไว้
เขาไปปลูก
ปลูกต้องไปปลูกไว้แถวต้นไม้
เออ ปลูกไว้อยู่ปลายไม้ อยู่ง่ามไม้โกน
เขาขึ้นอะไร
บ่จักแล้ว หากบักลงมาต้นใดก็มีเฮ้ย ต้นไม้ใหญ่น่ะ
ที่มันเป็นลูกหัวช่องๆ ขึ้นมา
เออ หัวช่องๆ นะเฮ้ย หว่านผีโพง
อันแรกเขาบ่ได้ให้บ่นะ
โอ้ได้เฮ้ย
บักก็ไม้ลงเขาบ่ได้ให้
บ่แล้วเขาก็บอกไปนะ ไผเขาก็บอก เขาก็ครอบให้เฮาได้ ไผสิกล้าบัก สมมุติว่าไปนาเจ้านี่ เขาเจ้าก็ครอบให้บอกให้ เขาเจ้าก็ไปย้ายออกจากต้นไม้เขาน่ะ ย้ายมาใส่ต้นนี้ไว้ หากหว่านเขาแล้วมันอยู่ปลายไม้ เขาสิขึ้นไปย้ายหยัง เขาก็เฮาบักลงมามันก็เห็นแหละ
ใครอยู่คำบ่กวนคน
บ่กวน หว่านมันน่ะเขาก็มาเอาเฮ้ย เจ้าเขาน่ะ เขาเฮียนของแล้วมันก็เป็นง่าม เป็นง่าม เป็นง่ามอยู่เฮ้ย
ก็ย่านหลายเนาะ โอ้ย บ่กล้าไปแล้ว
เป็นง่าม เป็นง่ามอยู่หว่านเขานั่น
ย่านมัน
หัวเป็นแป้ง คือแป้งนี่ก็มี
แล้ว เออ
คันหัวเป็นแป้งนะเขาว่ามันเป็นโพงอันนั้นน่ะ มันใหญ่แล้ว ซุมเป็นลูกเป็นหลานน่ะกำลังใหญ่ หว่านแก่แล้วเป็นแป้งก็มีแล้วแม่ หมางบ่แม่นน้อยๆ ใด ซ้ำกะต่าเจ้านี่
บ่อนมันปลูก บ่อนหัวมันแตก
หัวมันเฮ็ดไอ้เบ้ง ตัวหัวใหญ่ อันนี้คือแม่นี่แม่ใหญ่มัน
ลูกมันน่ะอ้อมอยู่
อ้อมหัวสองก็ใหญ่อยู่แล้ว
ย่านหว่านแก่มันเนาะ
หวานเขาน่ะบักไม้
ตอนมันไปอยู่บ้านผัวมันใหม่ๆ แฮงเป็นตาย้าน มันมาเล่ายังจื่อท่าซุมื้อนี่
แม่เฒ่าแหลมเนี่ยบ่ได้ไปมาแต่พ้องคู่มื้อนี่แล้วล่ะ มาพาเราไปขายข้าวโพดที่ปอบไล่
นั่นแหละยังว่าข้อยแฮงสิบ่ไปนะ
เข้าดงเลยมันไล่นำก้นเด้ ฮูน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 นำก้นเด้ เข้าดงกลางคืนเด้ แล้วก็ผีบังบดเด้ แม่ไปขายผักมันก็ขึ้นรถนำ ไปสี่คนคือมีหกคนเฮ้ยว่าบาดนี้ หันหลังแล้วเฮ้ย ว้าย แม่เฒ่าแหลมมาเต้นไปนั่งนำมันขับรถ ผู้ขับรถจักไปแต่น้ำใด อีห่ามึงกูมาสี่คือหกเขาว่า มันผมยาวเพียงพี่น้องนั่งหันหลัง หลวงปู่เว้าไปกลางคืนน่ะ ผีบังบดเด้อชูเราอ่ะ ก็เลี้ยวหลังแล้วเฮ้ย เอาเฮ้ย ไปก็นั่งตาลงทางหลัง
แต่ว่า ตักปุ้นดงเขานั่นยังไงบ่
แม่เฒ่าแหลมมันไปนั่งทั้งชูเฟอร์จักไปยามใด ทิ่มเฮากะต้า
อยู่ทางพุ้นน่ะดงป่ายังไงบ่
ดงป่าถือปวดเบิดของข้างนี่บ่เห็นหยังดอกเธอ มีแต่ไม้
เออ ไม้
ซุมื้อนี่แฮงแต๊กยางเขาซ้อนขึ้นยาง แฮงก็มืดทางนะ ไปรถจักรนี่บ่กล้าเข้าดอก ย่านเขาลัดขา ดงสิเข้าบ้านเขาย่าง
มื้อเจ้าไปเฮ็ดงาน มื้อเจ้านอนอยู่ดงพุ้นบ่
บ่แล้ว ค่ำแล้วก็มา ไปยามมื้อเช้านี่ก็ค่ำแล้วก็มา บ่าย 3 แล้วก็ออกแล้วแต่ดงนะ
เออ
ไปสิมาค่ำ
โอ้ย ไปอยู่ค่ำอยู่มืดได้หล่ะเอ้ย ย่านได้คันโพดโพ
แล้วนอนบ้านเฮาพี่บ่
บ่แล้ว นอนบ้านย่า
ย่ามันย่า
ยามมื้อเช้าแล้วก็ออกแล้ว แล้วก็ค่ำแล้วก็บ่ายแล้วก็มา กะว่าได้ต้นหนึ่งแล้วแม่นออกนะ แต่ดงนะ มาค่ำก็ย้านนี่
เออ ย้านแล้ว
เอานี่บ่เว้าเลย เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังมืดตึ๊บเลย จักสิไปทางใดอยู่แล้ว
ทางหวานนี่มีคู่ต้นหวาน
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
นี่ยังจะว่าเอาไปปลูกไว้ดอก
เขาเจ้าปลูก เขาเจ้าเล่นของเฮ้ย เจ้าก็ปลูกแล้วขายไป
ของก็ของโพดเนาะ ของก็เขาจะว่าไปแซงมากๆ
ขาเฮ้ย
เอ้า แซงแล้วค่ะ ก็โละเตะได้แม่เอ้ย เข่งกินน้องเป็ด เขาเจ้าลองของ เขาเจ้ามันตำกันหัวเฮ้อเฮ้อแล้วเฮ้ย เฮาไปอยู่ปีตะบิดเฮาเหี่ยวหัวเถียง
เสียงผู้หญิงบ่
ผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็ไปหม่องเขาเจ้าสินัดหมายกันว่าซั่นซะ ไปแล้วก็ชนแตกจ้า ปืบวาบ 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 กกม่วงใหญ่เล่มมาอ้อมกันนะ บ่อนเขาขางัวขาควายนะ มันลงกินแล้ววะ จังหวะเต็มอยู่ สิบ่เฮาเหี่ยวหัวเถียงปู่นอนอยู่กับย่าเด้อ ปีตะบิดเฮาย้าน
ตอนไปอยู่บ้านผัวใหม่ๆ บ่
เออ ไปอยู่ใหม่ๆ เนาะ เจ้าชีวาเนาะ ได้ชนะบ่ได้เคยเห็น สิย่างลงไปเหี่ยวก็ย่างเฮ้ย มืดมาก มืดมากมาเนาะ โกบะขามเตี้ยมันอยู่ใกล้ๆ มันมาชวนโกบะขามมาดิ มาตำกันแล้วพันหัวเฮ้อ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  แซงช้างปวดหัวเฮาอ่ะ สิบ่เฮาเหี่ยวหวดลงไปอยู่ไส เพราะเฮาย้านเนาะ ปู่ว่ามึงจะโพดแล้วน้อย เฮาว่าห้วย บ้านทางเป็นแบบนี้เฮาว่า
หัวลอยกันคือข่อยมันก็สิเหี่ยวใส่จิตแล้วมาบ่นอน
โพดโพ
มันสิบ่หันออกไปที่คันว่าปานนั้นก็ดี
กบนะ เฮาไปใส่เบ็ดนี่บ่ได้มีตัวยัง ยกยัง ตายเบิดกบนะ
มันเจาะกินตับ
มันบ่ได้เจาะกินตับ มันหักเหลืองก็หลอกก็แหลบอยู่
เออ มันเหลืองซะ มันเหลืองแก่งๆ อยู่เนาะกบซั่นน่ะ เคยเห็นอยู่ พ่อเคยใส่เบ็ดแต่ยังน้อย
มันดูดกิน
มันเหลือง
เลือดกบน่ะ
มันเหลืองมันซีด
เฮาเลยว่าผัวเฮาอย่าไปใส่ อย่าบ่กินอีกว่ากบบ้านเจ้านี่ว่ะ มันดูดกินเบิดละ ปากมันฉวบเขาแล้ว มันก็เป็นผีปอบคือเก่าเลยเฮาว่า
เออ ไปแต่กินแล้วมันสิไปติดเชื้อน้ำลายมัน
นั่นแหละยังว่าน่ะ
ก็เอาอยู่เลยเนาะ
เหลืองก็ลูกก็เลิศให้กินแย่งอยู่กบนะ ถืกเบ็ดนะ บ่ได้มีว่าสิกินไข่กินชุง บ่มีได้ กินเลือดมัน
ดูดกินเลือด อมดูดกินเลือด
เออ ดูดกินเขาอ่ะ ก็ย่องแย่งอยู่กบนะ บ่ได้เต้นดงๆ นี่ๆ คือกบบ้านเฮาเด้อ ขาเหยียดกูดุงเด้อ อยู่ไปตัวยามนะ
บ่ไหวแหละ
เฮาจังว่า โอ้
ก็บ่ไปพุ้นแล้ว
ก็ย่าน บ่กล้าลงเฮือนเฮาคันปานนั้น โอ้ย ค่ำมา
เขาบ่ได้ไว้เกิบตารางคือเฮาได้
เออ
บ้านนั้น อันขี้ด่าคือกันได้ เขาไปกู้อันนั้น เขาบ่ได้ให้เอาออกนอกได้
เกิบเขาบ่ได้ให้เอาลงล่างได้ เขาใน
เอาไว้นำลูก
เฮาสิขึ้นเฮือนนี่ก็เขามีซานให้ไว้เฮือน ไว้เกิบเขาอยู่เฮือน เขาบ่ได้ให้ไว้ได้
ขี้ด่าก็คือเด้อ
เฮาคือ
สิเว้าแล้วเบิดบ้านเขาหั่นนะเนาะ
เบิดบ้านเขา เขาสามัคคีกันแล้วแม่
สิเว้าไกลยังบ้านโนนหังนี่นะ เขาก็บ่เคยอันไปนอน เคยไปบุญนะ
ห้างไส
บ้านโนนหัง แก่งกอกนี่เด้
กอกนี่ก็คือกันนั่นแหล้ว
ไปปานยามคืนไปเขาสิเอาให้ไว้ เอาเกิบไว้ตารางเฮือน
เขาเข้าเฮือนเขาได้เกิบ
บ่ได้ไว้ให้ในหัวบันได ตีนบันได เขาก็ให้เอาขึ้นเฮือน
ที่บ้านดงหนองขุ่นน่ะบ่
เออ นี่แหละ บ้านหนองหังนี่ บ้านหม่องเฮ็ดข้าวเหมามาขายนี่
มาขายนี่ เขาบ่ได้ให้ไว้ตารางเด้อ เขตนั่นเด้อ คนแปลกหน้าไปคือบ้านเฮานี่แฮงเต๊ะ เขาย่านลอง ซอยแสมีพระมีเพอะนี่เจ้าแค้นไปกว่าเขาสิบ่เมียนเจ้า
เออ
ไปก็ไปข้อเป้าโลดแล้ว เจ้าสิไปแค้นพระตั้งต้นตั้งเต้นมาได้เด้อ
เขาว่าเขามีของแล้วเขาลองโลด
เขาว่านุ่งเสื้อสองโตเขาว่า เขาว่ามีของเลย แต่เดี๋ยวปีเขาขึ้นไปอยู่หั่นเด้ เฮาขายของคนดูเนาะ ปลูกบักแตงได้แล้วก็หาบขายแล้ววะ เนาะ ของกองอยู่บักแตงหาบขายแล้ว บ่นักประมาณพี่ ท้องไข่ เขาเป่าลมเขาหั่นเด้ ก็จังได้ลงมาบ้านแต่พอคู่มือ
ไปดูต่างหน้าต่างตาเขาก็บ่ได้อีก
อันนี้ก็เฮาไปเฮ็ดเวียกเฮาก็ต้องได้ครอบหมู่บ้านเขาเจ้า เอาพ่อแม่เฮาไปครอบ ว่ามาหาเงินหาคำ ลูกผู้นั้นหลานผู้นี้ เขาแจ้งไว้ ลูกเฮาได้มาหาเงิน เขาก็แจ้งไว้ได้ บ่แม่นว่าสิไปซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้ใด ทีนั้นก็ท้องไข่มาอีกแล้วอีแม่ว่ะ เดี๋ยวคือมารนี่เฮาลงมา แถมสิมาเนี่ยเขาเป่าลมเขา
แล้วมาเฮ็ดแนวใดซั่น
มาแล้วก็มาเข้าถ้ำ ไปข่มหมอธรรม แล้วก็สองสามมื้อ แล้วก็เซาก็แวบ แต่ว่าอีแม่ว่าอีห่านี่ไปหาเงินอยู่เลย พี่น้องก็ท้องไข่ หมอเขาครอบอยู่ เขาปู่เขาย่าครอบไปแล้วว่ะ เอ้า ค้าขายลื่นเขาบ่ได้ได้อีใด ไปขายลูกชิ้นมื้อหนึ่ง 10 โล เจ้าบ่ปวดบ่แม่โฮงเฮียน
เออ ก็แม่นนั่นแหละ
เด็กน้อยขายถ่านบ้านเขา เขามีเงินใด
บ้านเขาน่ะเขาบ่ได้ค้าได้ขายหยังบ่
ค้าขายเขาก็ขายอยู่ในเฮือน เขาบ่ได้ไปคือเฮา ไปบุญไปศีลนี่ก็บ่ได้มีแม่ค้าชาวขายเด้อ บุญฮึบๆ อยู่นี่เด้อ
เออ
เจ้าว่าสิบ่อยากให้เฮาปวดบ่ เมือคู่มื้อนี่ก็บุญแจกมาติดต่อติดต่อ บ่มีคนขาย เด็กน้อยน่ะพึกๆ อยู่
เขาอยากซื้อ
เออ บ้านเขาบ่ได้คือบ้านเฮา บ่ได้มีแม่ค้าชาวขาย เขาไปขายนั่นขายนี่ บ่ได้มีเด้อ
บ่แล้วมันยากนะเว้ย บ่เกินคือเฮาแฮ่งบ่ไปแล้ว บ่ได้
ไปแล้ว
เบิ่งในบุญหมอลำเรื่องน่ะ มีแต่เจ้าของบ้านเจ้าของนั่งเบิ่งอีก โอ้ย บ้านเฮาซื่อมันก็เต็มที่แล้วเนาะหมอลำเรื่อง
บ้านใดบ้านใดก็ไปเบิด
อันนี้มีแต่หมู่บ้านตัวเองหั้นแหละมานั่งเบิ่ง บ้านเขานั่นนั่นใด
มันเก่ง มันบ่มีไผกล้าไป
ขายของก็แต่เก่าก็เขตเฮานี่ก็มีเบิดแล้วเนาะ ทานบ่ได้มีแม่ค้า
สมโพธิเขตเมืองไชยภูทองนี่ หมอลำเรื่องยังเต้นนานนั่นเนี่ย
บ่มีเด้อ
มาแต่ก่อน เออ มาแต่ก่อนบุญนี่แหละ
บ่มี บ่มี สไลเดอร์ สไลเดอร์ก็บ่ได้มี บ้านเขานั่น
เด็กน้อยก็เลยค่อยได้แต่เบิ่งนั่งเบิ่ง
เออ
บ้านตัวเอง
บ้านตัวเองนะ อยากซื้อก็แล่นไปซื้อหาค้าบ้านเขาพุ้น ว่าเขาสิลงมาขายนำวัดนำวา คือพิบๆ บ่ได้มี จังว่าเฮาปวดจะขายนะ
เอามากระบอกมาต่อ
ยากเจ้าเด้ พามา มันยากหยังเพื่อสิพาได้
โอ้ย มันสิยากหยัง บ่นั่งอยู่ซื่อๆ แล้วก็ผ่ากลางเว็น มื้อนั้นก็ให้ชาวโซนชาววอนเด้เอามา เป็นโลพุ้น อันมันผ่า อันมากระบอกแห้งตีน มันอยากแห้งเด้นะ
กระบอกหลาย
เอากินมันนี่ล่ะ
อันนั้น กลิ่นมันไปอยู่ไสแม่
ฮะ
กลิ่นมันไปอยู่ไส
มันจะบ่เห็นติอยู่ในเฮือนนะบ้าน
โอ้โหนะ เฮาบ่ได้ไว้คือ
พี่น้อง ส่วนนางก็เป็นลูกของละบ่าวเด้อจ้า ลูกของละบ่าว พ่อนางน่ะเป็นน้องของแม่นางนะจ้า พ่อนางที่เว้าแปลมๆ นี่ พ่อของนางเป็นน้องของแม่นางพี่น้อง สิเว้านางกับนางอำมาลากับนางเป็นพี่น้องกัน ลูกละบ่าว ลูกป้า นางก็เป็นลูกป้า นางก็เป็นลูกละบ่าว ประมาณนี้จ้ะ
เฮาว่าพูดซ้ำนี่ก็ได้ย้อนพ่อ เฮาว่าเบิ่งพ่อใจขาดแล้ว เฮาไปหาเงินหา
นางมาปลูกผักปลูกหญ้าอยู่พี้แหละ เราจะทำอะไรกิน ต้มมาม่า ต้มมาม่าใส่ไข่ แนวอยากตัวนี้ค่ะ คิดอยาก มันกินต้มมาม่าโดนละ
โอ้ย เว้ากับสิเฮาก็บ่อยู่แล้วอ่ะ เนาะ
ต้มมาม่าใส่ไข่
ไปหาเงินเฮาก็ฮ้องใส่
ใส่ผัก <laughs> ใส่ผักใส่ไข่ ต้มมาม่า เป็นตาจางแท้ละเอ่ย มาจ้า พี่น้องจ๋า มานี่กิน ขอกินข้าวกันเด้อจ้า มาจ้า พี่น้องจ๋า มานี่อำลาพาจากกันเด้อจ้า ก่อนอื่นขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า โดยสบายดีเจ้า สวัสดีค่ะ